หลายคนอาจจะทราบดีกันอยู่แล้วนะครับผมว่าการดันพลังคุกกี้ในเกมนี้นะครับผมมีปัจจัยหลายอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการอัพเลเวลของคุกกี้ของเราให้สูงขึ้น การเปิดหาตัวซ้ำมาอัพดาวคุกกี้หรือ artifact ที่เราใช้ให้ดาวเยอะๆ และดาวสูงๆนะครับผมเพิ่มความสามารถของคุกกี้และก็เพิ่มพลังของคุกกี้ไปในตัว หรือว่าจะเป็นในส่วนของการหาอุปกรณ์ในระดับแดงระดับทองนะครับผมหรือว่าระดับม่วงดาวเยอะๆ ใส่ให้ตรงสายของตัวเองเนี่ยก็จะสามารถรีดประสิทธิภาพแล้วก็รีดพลังคุกกี้ได้อย่างมหาศาลนะครับผมแต่ว่าจะมีผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นหลายๆ คนอาจจะไม่ทันสังเกตหรือว่าอาจจะยังไปไม่ถึงในส่วนของระบบหนึ่งที่จะสามารถดันพลังของคุกกี้ให้เพิ่มมากขึ้นไปอีก และเก่งขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับ สิ่งนั้นคือการปลุกศักยภาพของอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราสวมใส่นะครับ หลายคนอาจจะยังไปไม่ถึงระบบนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยว่าการปลุกศักยภาพเนี่ยสามารถทำได้ยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกการปลุกศักยภาพ และการลง dungeon ที่หาคัมภีร์ศักยภาพกันนะครับผมเมื่อเลเวลรถไฟของเพื่อนๆเนี่ยถึงเลเวล 20 นะครับจะสังเกตเห็นว่า dungeon รอยแยกแห่งหอคอยเนี่ยก็จะปลดล็อกออกมาในส่วนของโหมดการเล่นเกมนี้นะครับผมตรงนี้เลยนะครับ dungeon แห่งหอคอยนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูพร้อมกันได้เลยครับผมเข้ามาสู่หน้า dungeon รอยแยกแห่งหอคอยนะครับผมจะสังเกตได้ว่าเราสามารถเล่นเป็น single play หรือว่า multiplay ก็ได้เลยนะครับผมถ้ามีเพื่อนชวนเพื่อนมาลงได้ หรือถ้าไม่มีเพื่อนเนี่ยเราสามารถโซโล่ลงคนเดียวได้เช่นกันนะครับผมแต่ว่า dungeon นี้เนี่ยจะมีข้อจำกัดที่จะต่างกับ raid อยู่ หรือว่าจะต่างกับอันอื่นอยู่พอสมควรก็คือ 1 คนที่ใช้ตั๋วลงไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถเข้ามาช่วยเพื่อนในรอยแยกแห่งหอคอยได้อีกนะผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะลงฟาร์มด่านนี้กับเพื่อนให้นัดกับเพื่อนให้ดีว่าจะลงกันกี่โมงอะไรยังไง เพราะถ้าเกิดว่าเราลงไปก่อนแล้ว เราไม่สามารถไปช่วยเพื่อนลงได้อีกแล้วนะครับและอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือตั๋วรอยแยกแห่งหอคอยไม่สามารถที่จะซื้อเพิ่มได้ ไม่ว่าคุณจะมีเงินเยอะขนาดไหน ไม่ว่าคุณจะมีเพชรฟ้าเยอะขนาดไหน เราไม่สามารถกดซื้อตั๋วนี้เพิ่มได้ในแต่ละวัน มันจะต่างกับการลงฟาร์มอุปกรณ์หรือว่าลง raid ที่เราจะสามารถกดตั๋วได้วันละ 5 ครั้งเลยนะครับ มันจะมีตั๋วแจกให้ 5 ครั้งรีรายวัน แล้วก็อีก 5 ตั๋วเนี่ยคือเรากดเองได้ตามอัธยาศัยเพชรก็จะแพงขึ้นไป แต่ว่ารอยแยกเนี่ยจะไม่สามารถที่จะกดตั๋วเพิ่มได้นะครับผมนั่นทำให้สายฟรีหรือสายเติมเนี่ยต้องใช้ดวงในการสู้กันแล้วในการปลุกศักยภาพนะครับผมว่าเราเนี่ยจะ drop คัมภีร์ศักยภาพเยอะน้อยแค่ไหนนะครับ drop คัมภีร์ศักยภาพธาตุที่ต้องการหรือเปล่าฟังมาถึงตรงนี้แล้วคงจะสงสัยนะครับผมว่าคัมภีร์ศักยภาพธาตุกับคัมภีร์ศักยภาพธรรมดาเนี่ยมันคือยังไงไปกันทีละขั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละด่าน ขั้นแรกเนี่ยมันจะมีระดับให้เราเลือกนะครับผมโดยพลังต่อสู้ขั้นต่ำของ dungeon นี้คือ 26,000นะครับผมโดยการลง dungeon นี้ผมแนะนำว่าให้ใส่ธาตุที่ dungeon แนะนำในแต่ละวันด้วยนะครับอย่างวันนี้เป็นธาตุมืดผมมี Dark Choco พอดี ผมก็จะเอาในส่วนของ Dark Choco เนี่ยลงไปใน dungeon นี้ด้วยมันจะสามารถเพิ่มจำนวนการได้รับคัมภีร์ศักยภาพ แล้วก็ผงอัปเกรดอุปกรณ์ถึง 20%เลยนะครับผมเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีการ reset ธาตุตามนี้เลยนะครับวันต่อไปก็จะเป็นธาตุไฟนะครับผมวันต่อไปก็จะเป็นธาตุลมธาตุดิน แล้วก็เนี่ยสามารถกดดูธาตุได้เลย ตามเครื่องหมายตัว i ตรงนี้ได้เลยนะครับผมมันจะมีรีธาตุไปเรื่อยๆ และถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ปั้นธาตุตัวละครนั้นๆมาลงทีมหลักเราเนี่ยเราสามารถให้เพื่อนเราเข้ามาในโหมดของ multiplayer แล้วใส่ธาตุมืดเข้ามาก็จะสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์หรือว่าเพิ่มจำนวนการได้รับได้เช่นกันนะครับผมโหมดนี้มันถึงสำคัญเพราะว่าเราลงกับเพื่อนได้แล้วก็ให้เพื่อนใส่ธาตุที่แนะนำเข้ามาได้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีหรือว่าถ้าเรามีเราก็ใส่ให้เพื่อนได้ประมาณนี้นะครับโดย dungeon เนี่ยจะ drop ในส่วนของชิ้นส่วนอุปกรณ์พิเศษ อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนในการ craft อุปกรณ์แดงเซตหนึ่งนะครับผมมันจะมีอุปกรณ์แดงเซตหนึ่งที่จะต้องใช้ชิ้นส่วนเนี้ย200 ชิ้นในการ craft 1อย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหมวกเนี่ยต้องใช้ 200 ชิ้น เสื้อ 200 ชิ้นกางเกง 200 ชิ้นเนี่ยมันจะมีแค่เซตเดียวเลยน่าจะเป็นเซตเพิ่มเลือดหรือว่าเซตเพิ่มโล่เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วครับลองไปกดดูนะครับจะใช้เยอะมากซึ่งอันเนี้ยมองข้ามไปก่อนนะครับผมหลักๆให้มามองที่ dungeon เนี้ยสามารถ drop อุปกรณ์ได้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ระดับ common rare หรือว่า epic drop ได้ 3 สีเลย แต่ว่ามันจะ drop ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของทีเด็ดเลย ถ้าเกิดว่าใครลงได้คือกระเป๋ารอยแยกแห่งหอคอยนะครับโดยจะเป็นการเปิดกระเป๋านะครับแล้วก็รับรางวัลแบบสุ่มเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคัมภีร์ศักยภาพธาตุต่างๆ หรือว่าคัมภีร์ศักยภาพแบบทั่วไปนะครับผมอย่างดวงดีหน่อยเนี่ยก็อาจจะได้คัมภีร์ศักยภาพแบบธาตุแล้วก็สามารถแบบได้ในจำนวนเยอะๆเลยอย่างผมเนี่ยเคยเปิดได้แบบศักยภาพแสง 50 ชิ้นนะครับก็ถือว่าดวงดีพอสมควร และอันนี้ก็คือคัมภีร์ศักยภาพนะครับผมที่ผมบอกอันนี้จะเป็นคัมภีร์ศักยภาพแบบธรรมดานะครับผมถ้าเกิดว่าเรา drop มาสามารถนำไปปลุกในอุปกรณ์ระดับสีม่วงขึ้นไปที่เราต้องการได้เลยทันทีนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของหินตีบวกต่างๆ อันนี้เราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับมันมีเขียนบอกไว้เนาะถามว่าเราควรลงในระดับไหนเป็นอย่างต่ำเนี่ยเราควรดันพลังไปถึงตรงไหนถึงจะแบบน่าลงนะครับในส่วนของ dungeon ถ้าเป็นไปได้ปั้นพลังทีมหลักให้แน่น เพื่อจะมาลง dungeon ตั้งแต่ระดับ 3 ขึ้นไปเป็นอย่างต่ำนะครับผมพลังขั้นต่ำ80,000 เพราะว่า dungeon ในระดับ 1 2 เนี่ยอ่ะเพื่อนๆอาจจะมองว่า2เนี่ยมันก็ drop สีแดงแล้วไม่ใช่เหรอ super epic ใช่ครับ2 drop สีแดงแล้ว1เนี่ยไม่ drop สีแดง2 drop สีแดง 3 ก็ drop สีแดงเหมือนกันถามว่าทำไมเราต้องดันทุรังปั้นทีมหลักไปให้ถึง 80,000 เพื่อลงระดับ 3 ด้วยคำตอบมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ ในระดับ2เนี่ยมันจะไม่ drop ในส่วนของคัมภีร์ศักยภาพแบบธาตุแต่ในระดับ3เนี่ยมัน drop ในส่วนของคัมภีร์ศักยภาพแบบธาตุแต่มันจะสุ่มธาตุนะผมมันจะ drop ธาตุด้วย ซึ่งมันจะเสริมพลังทำให้ธาตุของตัวละครเหล่านั้นเนี่ยเวลาเราไปปลุกอุปกรณ์มันจะเก่งขึ้นด้วยเดี๋ยวผมจะไปอธิบายเพิ่มเติมอีกทีตอนที่ไปปลุกพลังให้ดูนะครับผมอันเนี้ยมันเลยจำเป็นขั้นต่ำเนี่ยคือคุณจะต้องปั้นทีมหลัก 80,000 ขึ้นไป เพื่อที่จะมาลงระดับ 3 ลุ้นของแดงก็ส่วนหนึ่งนะครับผมลุ้นกระเป๋าก็ส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญเลยคือเราจะได้ใบศักยภาพธาตุเพิ่มขึ้น ถ้าลงแบบ 55,000เนี่ยไม่ได้นะครับจะได้แต่แบบปกติอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็หลังจากที่เรา ลงครบ 2 รอบแล้วเนี่ยให้เราไปที่อุปกรณ์ของเรา เดี๋ยวผมจะพาสอนการปลุกศักยภาพแบบละเอียดเลยนะผมจะปลุกศักยภาพเป็นตัวอย่างให้ดูสักคนหนึ่งเป็นในส่วนของข้าวไรซ์กันนะครับตัวนี้ผมพยายามปั้นขึ้นมาเพราะผมเพิ่งเปิดได้การปลุกศักยภาพเนี่ยต้องเป็นไอเทมสีม่วงขึ้นไป ขอเลือกก่อนเป็นชิ้นนี้แล้วกันนะครับเป็นกางเกงพลังโจมตีเนาะกดไปที่อัปเกรดนะครับผมแล้วกดมาที่คำว่าศักยภาพตรงนี้เลยนะครับผมปึ๊บมันจะมีรูปเครื่องหมายบวกตรงนี้จะเขียนคำว่าล็อกอยู่ใช่ไหมครับกดเข้ามาที่เครื่องหมายบวกเนี่ยคุณจะเห็นว่าผมเนี่ยมีคัมภีร์ศักยภาพเนี่ยหลายรูปแบบมากนะครับมีทั้งธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมและธาตุแสงแล้วก็ธาตุธรรมดาในช่วงต้นเกมเพื่อนๆที่ยังไม่มีคัมภีร์ธาตุเนี่ยก็ยังไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับผมลงไหวแค่ไหนแค่นั้นเอาคัมภีร์ศักยภาพธรรมดามาปลุกพลังให้อุปกรณ์ก่อนได้นะครับผมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะใช้ 20,000 ในการเปลี่ยนศักยภาพต่อ 1 รอบนะครับผมค่อนข้างแพงนะผมจะกดให้ดูนะครับผมกดให้ดูปุ๊บ มันจะเป็นการสุ่ม option นะครับผม option status แล้วก็ระดับแบบสุ่มนะครับผมก็จะมีระดับเหมือนกับของสวมใส่เลยมีตั้งแต่ common ไปจนถึง super epic อันนี้ผมก็ได้เป็นในส่วนของเลือด uncommon บวก 14% นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยพลังของคุกกี้รสข้าวไร้ผมเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 14,000 มั้งเมื่อกี้ผมไม่ได้ทันได้จำนะครับแต่พอผมปลุกศักยภาพแค่แบบ uncommon แล้วเป็นเลือดผมมีพลังเพิ่มขึ้นมาเป็นจากหมื่นกว่าเนี่ยเป็น 11,000 เลยนะครับผมคือมันเพิ่มมาแบบเกือบเกือบพันเลยแล้วถ้าเกิดว่าคุณสามารถปลุกศักยภาพในชิ้นที่คุณต้องการได้แบบ super epic หรือแบบเป็นเซตที่คุณต้องการอย่างคุณต้องการพลังโจมตีคุณต้องการอัตราคริคุณต้องกดศักยภาพอะจนกว่าจะออกในระดับที่สูงขึ้นนะครับผมอย่างสมมุติว่าผมไม่พอใจเนี่ยเฮ้ยข้าวไร้มันไม่ได้ใช้เลือดผมจะเปลี่ยนผมกดต่อเลยปึ๊บ อ่ะ อันใหม่เนี่ยศักยภาพอันใหม่เนี่ยมันเป็นระดับ common นะครับผมแล้วเป็นจำนวนโล่อันนี้ไม่ได้ใช้กว่าเลือดอีกและไม่มีประโยชน์เราไม่จำเป็นจะต้องกดบันทึกเราสามารถคง skill เดิมไว้ได้นะครับผมนี่มันก็จะเป็นอันเดิมของเราแต่ว่าเราก็ยังคงเสียเงินกับคัมภีร์ศักยภาพไปอยู่ดีนะผมอ่ะผมไม่พอใจผมกดใหม่ปุ๊บ ลดความเสียหาย อันนี้ถ้าเราพอใจเราอาจจะกดบันทึกปุ๊บไปเลยนะครับผมแต่ถ้าเราไม่พอใจก็คงค่าเดิมไว้แบบนี้ครับผมคือการปลุกศักยภาพและเพิ่มพลังให้เราได้มากขึ้นอย่างนี้ไม่ work ออกไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับผมในการปลุกศักยภาพแต่ว่ามันจะมีศักยภาพแบบธาตุนะครับผมศักยภาพแบบธาตุผมจะปลุกให้ดูอีกชิ้นหนึ่งแล้วกันเอาเป็นในส่วนของหมวก damage cri หมวก damage cri เนี่ยมาที่ศักยภาพเลยผมกดมาปุ๊บเนี่ยข้าวไรซ์จะเป็นในส่วนของธาตุลมนะครับผมจะกดธาตุลมนะครับผมแล้วผมจะกดปลุกไปเลย ทีนี้เนี่ยความต่างของศักยภาพธาตุลมกับศักยภาพ common คืออะไร จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของ status ไม่ต่างกันเลยนะครับไม่ต่างกันเลย คือคุณก็ต้องมานั่งสุ่มเหมือนกัน status มันก็จะมีทั้งเกลือมีทั้งดีเหมือนกันนะครับผมระดับก็มี common rare super rare epic เหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างคือธาตุทางหลัง ถ้าเกิดว่าคุณสังเกตในส่วนของการปลุกศักยภาพ common ที่กางเกงของผมนะตรงเนี้ยจะไม่มีธาตุขึ้น เพราะว่าเราปลุกศักยภาพแบบใช้แบบคัมภีร์ธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่าเราปลุกศักยภาพแบบธาตุผมจะปลุกให้ดูสดๆเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเทียบพลังกันเมื่อกี้เนี่ยผมปลุกไปแล้วนะครับแบบธาตุแต่ว่ามันยังไม่มีผลอะไรก็คือปลุกมาพลังก็เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับแล้วก็เป็น off ที่ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยความเสียหายแสงมันก็ไม่ตรงเดี๋ยวผมจะต้องปลุกใหม่นะผมแต่ผมจะพามาดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าการปลุกศักยภาพเซตศักยภาพธาตุต่างๆมันส่งผลทำให้ตัวละครธาตุนั้นๆเนี่ยเก่งขึ้นเพราะว่าเมื่อคุณปลุกครบ4ชิ้นมันจะเพิ่มความเสียหายธาตุลม 30% แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีธาตุลมอีก20นั่นหมายความว่าการที่คุณปลุกศักยภาพครบ4ชิ้นเนี่ยเอฟเฟกต์ศักยภาพธาตุจะทำงานและพลังจะก้าวกระโดดมากๆเดี๋ยวผมจะปลุกให้ดูนะครับอันนี้ผมจะยังไม่เปลี่ยนดูพลังตรงนี้นะครับดูพลังตรงนี้ดูใหม่ดูใหม่ 11,100 นะครับผมศักยภาพลมนะครับชิ้นแรก ผมจะเริ่มปลุกที่ชิ้นนี้อันนี้ผมลงทุนปลุกเลยนะลงทุนปลุกให้ดูเลยนะครับชิ้นนี้กดปุ๊บ นี่เป็นเลือดไม่เป็นไรนะครับกดบันทึกไปก่อนเราจะเอาแค่เซตให้ดูนะครับกดบันทึกไปปุ๊บ ขึ้นมานิดหน่อยใช่ไหมแต่ว่ามันเป็น common มันเลยขึ้นน้อยครับแต่ว่าตอนนี้ศักยภาพลมของเราเนี่ยมันยังไม่ทำงานเพราะว่าเรามีเนี่ยเห็นป่ะสัญลักษณ์ธาตุลมเนี่ยมันมีแค่2อันขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมจะปลุกอันนี้ต่อเลย ปึ๊บ3และอันสุดท้ายครับกางเกง ให้ดูพลังก่อนให้ดูพลังก่อน 12,000แล้วนะ มันกำลังจะครบศักยภาพลม4แล้วนะครับรอดูพลังนะกดมาที่ศักยภาพลมกดปึ๊บ อันเนี้ย epic ลดความเสียหายแล้วก็เป็นธาตุลมด้วยนะครับผมจะให้ดูที่พลัง นี่ขึ้นมาเกือบ 2,000 อันเนี้ยมีแค่ศักยภาพ epic อันเดียวเองนะครับแล้วเซตลมก็จะทำงานก็คือตัวเข้าไลน์ก็จะเพิ่มความเสียหายธาตุลม 30% แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีธาตุลมด้วยซึ่งมันดันพลังได้เยอะมากๆนะครับผมการปลุกศักยภาพธาตุแต่ว่ามันก็ทำได้ยากเหมือนกันเพราะว่า 1 การปลุกศักยภาพธาตุเนี่ยกว่าเราจะ drop ศักยภาพธาตุมาให้เราปลุกเนี่ยมัน drop ยากแล้วมันก็สุ่มธาตุด้วยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะได้ธาตุที่ต้องการของเราวันไหนและเราจะมีทั้งหมดกี่ใบในการปลุกนะครับผมอย่างอันเนี้ยผมไม่พอใจใน HP ใช่ไหมผมอยากจะปลุกใหม่เนี่ยผมก็ต้องมาใช้ใบเดิมเนี่ยปลุกหา off เนี่ยอันนี้ก็ยังเป็น HP อยู่ก็เน่ากว่าเดิมอีกนะผมก็ต้องกดใหม่ปุ๊บ เป็นพลังโจมตีธาตุน้ำมันก็ไม่ตรงอีกแต่เราก็ต้องบันทึกเพราะว่ามันเป็นระดับ epic ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้พลังที่เพิ่มขึ้นถ้าเจอ epic แล้วมันไม่ตรงอ่ะแนะนำให้กดบันทึกไว้ก่อนแล้วเนี่ย เห็นป่ะของผมก็หมดละธาตุลมแต่พลังผมขึ้นมาเป็นเนี่ย14,000แล้วครับก็เท่ากับว่าเนี่ยการปลุกศักยภาพเป็นเซตธาตุเนี่ยมันคุ้มกว่าการปลุก common มากๆแต่ผมเข้าใจว่าในเบื้องต้นเนี่ยมันไม่สามารถทำได้หรอกนะครับผมมันจะมีอยู่ตัวเดียวเลยที่ทำได้ของผมคือตัวพ่อมดเพราะว่าตัวพ่อมดเนี่ยผมดันไปดวงดีนะครับผมเปิดเป๋าสีม่วงๆเนี่ยที่ drop มานะครับผมแล้วได้ไอใบเนี้ย50ใบซึ่งพ่อมดมันเป็นธาตุแสงอยู่แล้วเนี่ยผมสามารถจะรีศักยภาพพ่อมดแบบตามใจปรารถนาได้เลยเนี่ยผมหาเป็นพลังโจมตีได้หาเป็นอัตราคีได้นะครับหาเป็นพลังโจมตี super epic หาเป็นค่าเสียหายคียังได้เลยเนี่ยผมจะเปลี่ยนก็ได้นะผมอาจจะเปลี่ยนเป็นในส่วนของเปลี่ยนจากพลังโจมตีตรงนี้เป็นอัตราคีเพิ่มเติมนะผมก็แค่แบบกดเพิ่มเนี่ยแล้วก็เอาตังค์หมดนะกดเพิ่มเนี่ยมันก็จะรีเพิ่มได้เพราะว่าผมมีใบศักยภาพเยอะมากๆแต่ก็อันนี้มันก็อยู่ที่ดวงอยู่ดีนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนเรื่องของการปลุกศักยภาพทั้งหมดนั่นเองนะผมอาจจะดูยืดยาวไปสักนิดนึงแล้วก็ ดูอาจจะพูดวกไปวนมาผมจะพยายามไปตัดให้กระชับ แล้วก็เข้าใจง่ายที่สุด และก็สั้นที่สุด เพื่อให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยเข้าใจแล้วกันเนาะสรุปสั้นๆง่ายๆนะครับการปลูกศักยภาพของทุกคนเนี่ยจะต้องมาลง dungeon รอยแยกต้องลงทุกวันนะครับผมวันไหนที่คุณไม่ลงตั๋วไม่ stack และซื้อเพิ่มไม่ได้วันไหนไม่ลงพลาดโอกาสในการเติบโตไปอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เอาคัมภีร์ศักยภาพมาปลุกในส่วนของอุปกรณ์ที่คุณต้องการเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ม่วงหรืออุปกรณ์แดง อุปกรณ์แดงเนี่ยสามารถปลุกศักยภาพได้ถึง 2 ช่องด้วยกันนี่ 2 ช่องด้วยกันเลยนะครับผมปลุกทีเดียวเนี่ยมันจะปลุกถึง 2 ช่องเลยนะครับมันจะเปลี่ยน 2 ช่องเลยแล้วเราไม่สามารถล็อกช่องได้ด้วยนะครับผมปลุกปุ๊บมันจะหายไปเลย 2 ช่องนะครับเดี๋ยวผมจะลองปลุกให้ดูไปลงหนูโจเอาตังมานะครับผมจะปลุกแบบ common เพราะว่าผมไม่มีศักยภาพธาตุมืดนะครับผมปลุกแบบ common เนี่ยอันนี้มันเป็นพลังโจมตีแบบ epic 17%แล้วก็เจาะเกราะเนาะผมอะ save เลยนะครับเพราะว่ามันหายากมากๆเดี๋ยวผมปลุกใหม่ปุ๊บอ่ะกลายเป็นพลังโจมตี common กับพลังป้องกันซึ่งเราไม่ใช้ ถ้าผมกดบันทึกไปนี่หมาเลยนะครับ แล้วแม่งรีแบบ 2 ช่องเลยของแดง อันนี้คือวัดดวงแบบในดวงอีกทีอ่ะ ใครออกแบบทั้งพลังโจมตีทั้งอัตรา cri damage cri เนี่ยคือดวงดีมาก อันนี้ผมก็จะคง skill เดิมไว้นะครับผมนี่มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมเนาะ ผมไม่พอใจผมกดอีก อ่ะอันนี้ก็เกลือนะครับ ผมก็คง skill เดิมไว้ แต่สิ่งที่เสียไปก็คือใบศักยภาพแล้วก็เงินนะครับผมเนี่ยแหละคือความเก่งกาจที่จะเกิดขึ้นได้นะครับผมสายฟรีที่ดวงดีเนี่ยมันเก่งจากตรงนี้ได้เลยนะ ถ้าคุณดวงดีๆเนี่ยปลุกศักยภาพถ้าตรงไวไม่ต้องหาของเยอะแบบปลุกมาแบบ super epic ตึงๆเลย แล้วแบบธาตุเนี่ยแบบอย่างผมสมมุติเป็นมืด4อัตรา cri damage cri โจมตีทุกชิ้นเนี่ยผมบอกเลยว่าโหก้าวกระโดดมากๆนะครับก็อย่าลืมไปลง dungeon รอยแยกเพื่อหาคัมภีร์มาปลุกในส่วนของศักยภาพของอุปกรณ์ของทุกคนก็คงประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเจาะลึกระบบของศักยภาพนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับมือใหม่หรือว่าใครหลายคนที่ยังไม่เข้าใจในส่วนของการปลุกพลังศักยภาพนะครับผมก็ฝากกด Like กด Subscribe ช่อง Lavilus เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปหรือ live stream สด สวัสดีครับ